ในเกมซ่อนแอบครั้งนี้ไม่ได้เล่นกันเพื่อความสนุกแต่เดิมพันกันด้วยเงิน ห้าแสน บาท ซึ่งจะเป็นของผู้เล่นหนึ่งในสี่คน หากพวกเขาไม่ถูกพบหรือจะเป็นของผู้ค้นหา หากเขาหาทุกคนเจอภายในหนึ่งชั่วโมง ตั้งแต่มาถึงอาคารร้าง ผู้เล่นคนแรกก็สังเกตเห็นกันสาดด้านหน้าที่ดูเหมือนจะเป็นจุดซ่อนตัวที่สมบูรณ์แบบ เพราะเขาคิดว่าผู้ค้นหาจะเดินตรงเข้าไปข้างในและไม่สนใจจุดนี้ ผู้เล่นคนที่สองถึงกับเซตสตูดิโอทั้งชุดพร้อมทีมงานปลอมหวังว่าผู้ค้นหาจะถูกดึงความสนใจไป และจะไม่เปิดดูในตู้เก่าๆใบนั้น ส่วนผู้เล่นคนที่สามก็ได้ปูพื้นใหม่ตรงทางเข้า โดยเว้นช่องว่างลับๆไว้ให้เขานอนซ่อนตัวได้พอดี ผู้เล่นคนที่สี่เตรียมรูเล็กๆที่เชื่อมไปยังห้องลับไว้ล่วงหน้า ก่อนจะรีบขยับเก้าอี้มาวางบังไว้ ทันทีที่ผู้ค้นหากดเริ่มจับเวลา และเดินผ่านผู้เล่นคนแรกไปแบบไม่ทันสังเกต แม้เขาจะมองสำรวจบริเวณทางเข้าค่อนข้างละเอียด แต่กลับไม่สนใจพื้นมากนะทำให้เขามุ่งหน้าไปยังสตูดิโอปลอมทันที ซึ่งเขาก็ไม่หลงกล และหลังค้นเพียงไม่นานก็เจอผู้เล่นคนที่สองเขาไม่มีเวลาฉลอง จึงเริ่มเคาะตามผนังต่างๆ จนได้ยินเสียงกลวงผิดปกติและโล่งใจมาก เมื่อพบทางเข้าที่ถูกซ่อนไว้ใต้เก้าอี้ ซึ่งนำไปสู่ที่ซ่อนของผู้เล่นคนที่สี่ตอนนี้เขาต้องรีบสุดๆ จึงวิ่งตรวจทั่วทั้งอาคารอีกครั้ง จนสังเกตว่าพื้นบางตำแหน่งดูใหม่ผิดปกติ เมื่อมองใกล้ๆ ก็พบผู้เล่นคนที่สามจนได้ แต่โชคร้ายเวลาหมดไปก่อน เขาจึงเสียดายสุดๆ เพราะดันไม่ตรวจบริเวณด้านนอกให้ดีตั้งแต่แรก